คืออย่างนี้ครับทุกคนครับ อันอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่า เอ้ยเวลาที่เราไปพักผ่อนนะตามอากาศบางทีเราก็อยากจะนอนเอกเขนกนอนเกือกนอนกลิ้งอยู่บนพื้นนะนะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยการที่เราไปอยากจะไปเอกเขนกอยู่บนพื้น เราเรานอนบนพื้นอะไรอ่ะเออต้องถามอย่างเงี้ยส่วนมากนอนพื้นอะไร ยกพื้น
เสื่อครับ
เสื่อค่ะพื้นปูนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออทีนี้ เวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วผมก็ชอบมากเลยไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยเสื่อทาตามิเอามาทำไมมันไม่ค่อยมีมาใช้ในเมืองไทย ก็เพิ่งเห็นคนนี้แหละเข้ามาจากญี่ปุ่นเลย ก็เลยชอบมากเออบอกตรงว่าชอบมากคืออย่างนี้ ตัววัสดุมัน เอาอย่างนี้ให้น้องอธิบายหน่อยว่าลองลองขายหน่อยว่า
ครับผม
มันดียังไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามอ่ะมันดียังไง
ตัวเนี้ยค่ะก็คือใช้แทนเสื่อไทยของเราได้เลยด้วยด้วยดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเราแค่
มีพื้นที่ให้เขาแล้วก็สร้างกรอบให้เขาตัวเนี้ยเราวางได้เลยแล้วก็ในตัวของด้านหน้าค่ะถ้าเราได้ลองเอาน้ำหยดน้ำมันจะไม่ซึม
มีไหมอ่ะมีลอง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 ดูเลยได้ไหม
ลองดูได้เลยค่ะ
อ่ะมาถ่ายซูมใกล้ๆตรงนี้
น้ำนี่ก็ได้เปิดแล้ว
นี่เอาเอา
อ่ะลองดูซิมันไม่ซึมจริงเหรอ มันเป็นเสื่อไม่ซึมได้ไงอ่ะ
เอ่อตัวด้านบนนะคะเขาจะเคลือบสารมาตัวหนึ่งนี่ค่ะ มันจะเป็นหยดน้ำแบบนี้เลย ยังไงน้ำก็ไม่ซึมค่ะ
ยังไงก็ไม่ซึม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่
แล้วถ้าเกิดว่าหกแล้วไปเถยเหยียบไปด้วยอ่ะ
ครับไม่ซึม
ไม่ค่ะ
เช็ดได้เลยครับ
เออเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
ตัวนี้น้ำหกไม่เป็นอะไร
อ่ะไม่ไปดึงกระดาษชู่มาหน่อย
เนี่ยค่ะไม่เป็นอะไรเลยในในกรณีตัวนี้ลองหยอดน้ำเลยลองหยอดน้ำเลย
มันจะกลิ้งเหมือนบนใบบัว
ก็คือใช่แน่น
แต่ว่ากรณีนี้คือเขาเคลือบมาเฉพาะด้านบนเท่านั้นนะคะ
อ่า
อ่า
โอเค ก็คือง่ายๆว่า feeling เนี่ยเท่าที่ผมคือความคาดหวังของทำไมอยากจะได้วัสดุปูพื้นแล้วมานอนเกือกนอนกลิ้งได้เอาเอากระดาษชู่เช็ดเช็ดนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปกระเด็นโดนคนอื่น
ทำแล้วก็ตัวนี้คือทำความสะอาดง่ายมากค่ะ เราถูทับได้เลย
แต่ว่ามันก็ยังมีน้ำอยู่ในในร่องนะกระดาษนะคือเวลาเช็ดเนี่ยก็ต้องปล่อยให้มันแห้งสักนิดหนึ่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะในร่องมันเข้าไปเช็ดไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันค้างอยู่นะ
ไม่ได้เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ในตัวเสื่อครับผม
อ่ะโอเค
แล้วก็ในพูดถึงในเรื่องของการทำความสะอาดค่ะ ถ้าสมมติว่าอันเนี้ยก็คือถ้าพูดตามตรงเนาะมันเป็นร่องอะค่ะ เราอาจจะทุกๆอาทิตย์เอาออกมาตากแดดบ้างก็ได้ ด้วยแดดประเทศไทยเนี้ยเราเข้าใจมาตลอดว่ามันฆ่าเชื้อได้อยู่แล้ว เพราะว่าแดดมันค่อนข้างที่จะแรง <laughs> เราตากตากแดดซะหน่อยก็ได้ค่ะ
โอเค ตัวนี้ผมชอบมาก ตัวนี้ผมคิดว่าอยากจะหามุมหนึ่งในบ้านนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะลองดูว่า ถ้าเกิดว่า คือถ้าเกิดเอามาทำเป็นห้องรับแขกคงไม่เหมาะเพราะว่าห้องแขกเนี่ยต้องวางโซฟาการนั่งเนี่ยมันไม่ได้ห้องแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ
ใช่
อืม
แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นมุมที่แบบนอนเกือกนอนกลิ้งเนี่ยเป็นห้องอเนกประสงค์อ่ะแล้วแล้วแล้ว ได้พักผ่อนแบบแบบตาม อ่าอ่าอิริยาบถผ่อนคลายแบบของเราเนี่ย
ค่ะ
นอนบนพื้นบางทีมันก็น่าจะได้ feeling ที่แบบโอเคก็เดี๋ยวตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอตัวอย่างไว้ก็แล้วกันนะตัวนี้น่าสนใจมากก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะทำโครงการแล้วเป็นห้องญี่ปุ่นก็แล้วกันผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆแล้วเพราะมันคือเสื่อตาตามิ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
มันไม่ใช่เสื่อธรรมดา
ใช่
มันคือเสื่อญี่ปุ่นเลยคือถ้าคุณปูไปปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นญี่ปุ่นอ่ะถูกไหม
มันคือเสย ใช่ค่ะ
อ่าเอาแก้วชาเขียวไปชงชากินด้วย
ใช่
เออ
ถ่าย feel ได้เลย
<laughs> อ่ะตัวนี้ไม่มีกี่สีกี่อะไรตอนนี้คุณมีอะไรตัวอย่างให้เราเลือกได้บ้าง
จริงๆมีเก้าสีค่ะตัวนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือทางญี่ปุ่นส่งมาเบื้องต้นสี่สีก่อน
อืม ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยของญี่ปุ่นนำเข้า import หมด
ใช่ค่ะใช่
แล้วอย่างนี้สั่งของนานไหมกว่าจะได้
อ่าถ้าเฉพาะของตัวฟุคุวีค่ะเขาจะมีโรงงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วบางตัวก็คือเราสามารถได้เลยแต่ถ้าในกรณีที่เป็นตัวสมมุตินะคะเป็นตัวไมเด็กถ้าเป็นตัวนี้สีนี้ตัวเนี้ยมีสต็อกในไทยแต่ถ้าลูกค้าต้องการเป็นสี
สต็อก
ไม่ไม่ไม่พูดถึงอันเนี้ยพูดถึงอันเนี้ย
เดียวกัน อ๋อตัวนี้ต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยค่ะ
ต้องสั่งทำหรือนำเข้า
นำเข้ามาเลยค่ะ
แสดงว่าที่ญี่ปุ่นมีของใช้เวลานานไหม
มี
เออใช้เวลาเดินทางหนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือน
โหเดินทางนานจังเดือนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่มามาเรือค่ะมาเรือ
เหมือนสั่งทำเลยอ่ะ เอออ่ะโอเคตัวนี้น่าสนใจอ่ะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่สองละที่เราจะเลือกใช้นะเรื่องเสื่อตาตามินะนี่ชอบเป็นพิเศษนะอ่ะ